มาณะไปมาณะมาณะไปมาณะไ สวัสดีสวัสดีและสวัสดีและสวัสดีพอเบพี่น้องทั้งสองลาวไทยหรือว่าพ,พี่น้องเฮาอยู่ต่างประเทศที่ติดต,ตามเลครับสมทรงบนตาบาบอนอกเมื่อนี้กามาพบพอกับบาบนตาคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้กาบาบนตามาสวยน้องสายปั่นเขาหน้าพี่น้องเลยและกาสิพาพี่น้องทาเบงของสมพี่น้องเลยขาจาสี่เห็ุกินอย่างเนยเมื่อนี้พี่น้องและกาคนมากบ่ลายพี่น้องเลย น่าได้กะผักพี่น้องพังเล้าอะไรพี่น้องห่ออยู่ทางไทยผักติดตามห่อเสนน้กันเลยพี่น้องไปพี่น้องเข้ามาบัวลายพี่น้องเลยมือนี้ไปพี่น้องเบิ้งกะเจ้าให้กินยังไงพี่น้องโอ้พี่น้องเลยตัวนี้ก็คือซีนงัวเด้พี่น้องกะเจ้าซื้อมาไต่หานเลยพี่น้องโลหนึ่งเซนป่าเด้พี่น้องเลยซีนงัวโลหนึ่งเด้พี่น้องตัวนี้เลยแต่บัวลายปันไลยพี่น้องดองทรายพี่น้อง เมื่อกี้กาเบาวนตากามาซอยปั่นเขานาน้องใสอย,ยู่นี่เลยพี่น้องเลยกาบ,บอไลปันน่นไหนพี่น้องแล้วรา้าเจ้ากำลังสีเห็ดจำเห็ดเด้พี่น้องตัวนี้ก็คือมู่เได้พี่น้องเลยเคนจำเห็ดแล้วกามีเทียนแน่แล้วก็มีแกนคูนแน่แล้วก็ใบพูแน่พี่น้องเลยแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีดอกไม้คือเก่าตัวนี้พี่น้องดอกไม้นี่ตัวนี้สั้นัญที่สุดเ<ล>ด้พี่น้อง ตอนนี้ฮาวก,กากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยฮาวกาจึงค่อยปั่นข้ากับพี่น้องส่วนทางนีู้สาวๆกำลังพ<ห>ิงไผ่พี่น้องเลย<ห>ตอนนี้กับซีนาวแน่พี่น,น<ห>้องเมื่อนี้กัอาหารเฮากับประมาณสามีพี่น้องเลยแล้วกา น้องสายซื้อมาสีงวดโลหนึ่งแล้วก็มีหมูตัวหนึ่งพี่น้องเลยเพราะว่าเอามาเมื่อน,นี้กับโบลายพี่น้องก็คือสุดกรพี่น้องเลยเบาอุงตามาซอยปั้นขาน้าวนาไอเคยผู้อยู่ทางล่างพุ่นกากินงัวตัวหนึ่งพี่น้องสบานเฮามาไล่พี่น้องตอนนั้นพี่น้องเพราะว่าให้บ,บ้านเฮากาัเอาปันาน้นข้าวนาแล้วบ้านเฮากัสิเฮ็ดบุญน,นี่พี่น้องเลยบุญกินงะพี่น้องภาษาบ้านมงตาเอิ้นกั กินงะพี่น้องเลยบุญใหญ่พี่น้องแล้วกาจึงเอาทางให้ต่อพี่น้องเอาเห็ดบุญก่อดพี่น้องนาดียกาผักพี่น้องติดตามทำสนมอนกันพี่น้องเลย พี่น้องตอนนี้ขาเจ้ากำลังจำเหตุก่อนพี่น้องไว้พี่น้องตอนนี้ทางเจ้าภาพหน้าเพิ่นกกำลังจำเหตุพี่น้องไว้เพราะว่าขาเจ้าจำเหตุแบบบ้านเฮาพี่น้องขอนำเจ้าปลาเจ้าเข้าพี่น้องขอให้ได้ข้าวไล่แล้วก็บ่าให้เจ็บบ่าให้ไข้เอาปั่นนามือนี้พี่น้องขอให้ปลอดภัยพี่น้องไว้เพิ่นจำเหตุพี่น้องแล้วก็เพิ่นให้เจ้าปลาเจ้าเขากินกับ หมูตัวหนึ่งเพี่น้องเอตอนนี้กะข้าเจ้าจำหีดกะ,ะเสเสร็จแล้วพี่น้องเอส่วนเ้ากะสะเิเพดกินพี่น้องอาาจับพีดก่ดอนพี่น้องเอง้ยแล้วก็ดักป,ปวดูนแล มามาเพื่อนองมากินนึ่กันเพื่อน้องไงตอนนี้เขาแก้มก่อนเพื่น้องไงเอากรแกมเสร็จเอากะเสร็บปันเพื่อน้องส่วนมูเอากาสิบพับลาบเลยพื่อนองไงลาบ่อนองเมอานพ้าี้ก็มาบลายพื่อนองไงประมาณสี่สิบ้เนาไมามาพื่อน้องมากินนึ่กันมาช่วเอารอรเลยเนาะจับพี่อตะเกงบเอาเลยก้ยมา

มาชนปาาชนปีกีเท็กไมกลอออังหอมดังไเาจไปกับลาบันดีัหอมมาไปน่อยคค่ตรกันตอนนี้เราหัวขกินเขาเลยเพื่อนแดงมามามาเพื่อนแงมาเออโอ้ยเออกะ

แบบบานเฮาพี่น้องกินอา,าหารแบบบานเฮาพี่น้องเลยชนบทจมปวาราพี่น้องเวยความสมัครคีย์อ๋อพี่น้องตอนนี้เฮากำกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเลยเฮากำจะเดิมเฮ็ดพี่น้องเฮากำจะเดิมปัน่นข้าวนาพี่น้องเลย โอ้มันดีงามๆเลยทุบอาคนรอมาซอยห็ดเบียกมื้อนี้ใส่จอด้วใส่จ้ะเผนองตัวนี้ทีมงานเขากะเกียมเลยเพ่นเอเลย จับปัดจับสวิงพี่น้องอลื่นเลยเชนนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้วทำแล้วตอนนี้เราก็ลัเริ่มเห็ดเลยพี่น้อง,ง <c oughs> เลยเอามาโบลายเข่าลายพี่น้องกับประมาณสองชั่วโมงเลยพี่น้อง,ง <c oughs> เลย <c oughs> จึงแล้วาปั่นพี่น้อง

ត្រកាត្រួតត្មោបើលើមកញោមបើលើដល់ឡាំប៉ារ៉ាថាបិទយ៉ាដាក់ដាក់ទៅឡាបើម្នាហើមើអូស្អប់អូស្អប់គួរកាលស្អប់ឡប់អ្ហាម្នានកុំស្អប់ស្អប់គៀតតែខាំតាកែងទៅណានេះអត់ពីឆោតណណនេះលៃពីប៉ា

น้องพี่น้องตอนนี um <t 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 ้กผลงานเฮาบ้านี้กับประมาณสี่ได้เป็นน้องพอได้เลยตอนนี้เฮากับสิกับบานพี่น้องเพราะว่าเฮากับเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้องตอนนี้กับประมาณสิบสองโมงเลยพี่น้องไอ้ตอนเที่ยงเฮาก็เลยมื่อกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้องตอนนี้ทีมงานเฮากำลังเอาขึ้นเขาพี่น้องอย เอาพ,เเพาพี่น้องคลิปนี้จบเพลงตัวนี้ก่อนพี่น้องขอพากกับไหลก็เส่กดใจขอเพลงบนใจให้บนตาบอกมานอกในเด้อพี่น้องคลิปหนา้ามาเจอกันใหม่ขอ,ขอ่าวคำว่าสบายดีบายบาย